สวัสดีค่ะ พบกับอู่อ้วนชวนเที่ยวอีกแล้วนะคะ ทริปนี้จะพาไปเที่ยวจังหวัดอ่างทอง ไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่ที่วัดขุนอินทประมูล ไปเที่ยวตลาดร้อยปี ตลาดศาลเจ้าโรงทอง ไปพระตำหนักคำหยาด ซึ่งเป็นโบราณสถานและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอู่อ้วนชวนเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อู่อ้วนชวนเที่ยวมาถึงวัดขุนอินทประมูลแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะเรามากราบไหว้พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ยาวถึง 50 เมตรเลยค่ะ
ไฮไลท์หรือว่า signature ของวัดขุนอินทร์นี้ก็คือ
พระนอน
พระนอนองค์นี้ใช่ไหม
ค่ะ
มีชื่อว่าอะไรครับ
องค์พระนอนองค์นี้นะคะ ชื่อว่าพระศรีเมืองทองค่ะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือว่ากรุงสุโขทัยพี่อ้วนว่า
สุโขทัย
<laughs> กรุงสุโขทัยนะคะ
สร้างแต่สมัยสุโขทัยเพราะฉะนั้นอายุประมาณ
มากกว่า 400 ปี <laughs> เนาะ
บริเวณรอบๆขององค์พระนอนนะครับ มีโบสถ์เก่าๆอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ
แล้วมีโบสถ์หลังใหม่ด้วยอยู่หลังองค์พระ
ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นโบสถ์หลังใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้หลังใหญ่หลังค่อนข้างใหญ่นะครับ
วันนี้มีคนมาที่วัดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะเป็นวันเสาร์ค่ะ ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ อูกำลังเดินเข้าไปนะคะ จุดธูปไหว้บูชานะคะ องค์พระนอนองค์ใหญ่ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ถ้าเราได้มาตอนเช้าจะดีมากเลยค่ะ จะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้นะคะ
ตรงจุดนี้บริเวณด้านหลังขององค์พระนอนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า รอบๆองค์พระนะครับ จะเป็นทางเดินลักษณะแบบนี้ที่ก่ออิฐ ดับอิฐไว้เรียบร้อยนะครับทำให้เดินสะดวกคนที่เดิน สามารถเดินได้ทั้ง4ทิศนะครับ ล้อมรอบองค์พระนอนเลยนะครับ แล้วก็ต้นไม้ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ด้านหลังเนี่ย ดูสิ
เรากำลังจะไปตลาดศาลเจ้าโรงทองนะคะ เรามาจอดรถที่ วัดนางในค่ะ แล้วจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเข้าตลาดกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าประตูทางเข้าของตลาดศาลเจ้าโรงทองแล้วนะคะ บรรยากาศตลาดค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ ขนาดวันนี้เป็นวันเสาร์นะ น่าจะยังเช้าอยู่ค่ะ เรามาตอน8 โมงเช้านะคะ
ผมกำลังเดินเข้าไปในบริเวณตลาดแล้วนะครับ
เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขนมมีของขายเยอะแยะเลย เดี๋ยวอู๋จะเดินเข้าไปหาของกินนะคะ ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านกาแฟกาเจ้าค่ะ เดี๋ยวพี่อ้วนจะกินกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ ดีจังเลย มาเลยค่ะ ร้านกาเจ้า ตรงนี้นั่งกินกาแฟได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องซื้อกลับบ้านใช่ไหมคะ อ๋อ รับแต่ลูกค้าประจำ ซื้อกลับบ้านนะคะพี่อ้วน
เอาถ้างั้นแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อขาเอาขากลับขากลับขาออก
ค่ะค่ะ โอเค
ครับ
ช่วงโควิดนะคะ เขารับแต่ลูกค้าประจำนะคะ
ครับครับเข้าใจครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขากลับนะครับ
ไทยค่ะ เป็นขนมไทยโบราณเหรอคะ แล้วกำลังทำหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ต้องรอนะพี่อ้วน
อันนี้มาจากไหนครับ
อืม
มาจากรถ
ผม อยู่นนทบุรีครับ
อ๋อนนท์
ครับแล้วก็
อยู่เท่าไหร่ครับอยู่เท่าไหร่
อ๋อ นี่อดีตเป็นครูเหรอครับ
6 ปีแล้วออกมานี่ปีเดียวกันเลยปีเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ เป็นคุณครูเกษียณมากี่ปีแล้วคะ
ไม่ซีกัน เป็นเพื่อนกันเหรอครับ
รู้จักกันรู้จัก
อ๋อรู้จักกัน
ครับผม
ชื่อคุณครูอะไรคะ
ผมอยู่ตลาดนี่
คุณครูมาลีนะคะกำลังทำขนมเกสรลำเจียกค่ะ
มาลี
เป็นขนมไทยโบราณขนมไทยในการเพชงเครื่องคาวหวานในรัชกาลที่สอง
อ๋อ ในรัชกาลที่2นะคะ
ที่ว่าลำเจียกชื่อขนมนึกโฉมโฉมหอมโชยโชยไกลกลิ่นดิ้นแดโดยโผยให้หาบุหามา ในการเพชงเครื่องคาวหวาน
โอ้ไพเราะมากเลยค่ะ เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2เหรอคะ
รู้ว่าเป็นขนมไทยโบราณคือมีหลักฐานแน่นอนคืออยู่ในการเพชง
อ๋อ อยู่ใน
ข้าวกวนและอบมันเทียนจ้ะ
อ๋อ ไส้มะพร้าวกวนอบฟันเทียนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะหอมอร่อยเลยใช่ไหมคะคุณคร
ไส้มันจะอบูควันเทียนจะหอม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อ ไส้มะพร้าวอบควันเทียนนะคะ
กวนก่อนกวนกับน้ำตาล
กวนกับน้ำตาลก่อนนะคะ คุณครูขายมากี่ปีแล้วคะ
พูดถึงขายที่เนี่ยอ่ะเขาคุณค่ะได้เลยค่ะ คือขายเมื่อก่อนเนี้ยตอนสมัยเรียนก็จะช่วยแม่ทำส่งโรงพยาบาล
อ๋อ อันนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นรุ่นลูกรุ่นที่สี่แล้วค่ะ
อ๋อ รุ่นที่4แล้วนะคะ โอ้โห
ตั้งแต่ยายแล้วก็แม่ใหญ่ยายแล้วก็แม่
อ๋อ อูกำลังชิมขนมเกสรลำเจียกแล้วนะคะ
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากเลยล่ะค่ะ นิ่มแล้วก็หวาน แล้วก็หอมด้วยค่ะ หวานไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านิ่มมากเลยค่ะ อร่อย ชอบจังเลย <laughs> เรามาถึงแล้วนะคะ ร้านทรงนิมิตค่ะ ของดีเมืองอ่างทองเลย ขนมเยอะแยะสหมดเลย ขนมสาลี่นะคะ เรามาซื้อขนมร้านทรงนิมิตกันนะคะ ขนมลูกเต๋าและก็ขนมบ้าบิ่นนะคะ ตรงนี้เป็นขนมจีนเหรอคะเดี๋ยวเราจะซื้อขนมกันนะคะ กล้วยเชื่อมกับมันเชื่อมใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นร้านขนมจีนนะคะพี่อ้วน
ซอยนี้ขนมเยอะเลยนะครับ
ขนมจีน เจ๊แมวเหรอคะ
ขนมจีน ตรงนี้เป็นขนมจีนเจ๊แมวนะครับ ครับ
โอ้ ร้านขนมน่าทานทั้งนั้นเลยพี่อ้วน
ถ้านะมานี่นี่มานี่ทานมานี่ร้อนๆนี่มานี่เห็นไหม
โอ้ โอ้โห ชิ้นเบ้อเร่อเลย
แล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแน่ไหม
อันนี้บ้าบิ่นเหรอคะ
ใช่ค่ะเอาผิวมะพร้าวออก
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน โอ้โห พี่อ้วน
มาชิมก่อนแล้วมะมาชิมก่อนมา
ชิมก่อนนะคะ
ชิมก่อนถูกใจแล้วค่อยกิน
ชิมก่อนถ้า
ชื่อ ร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านเจ๊ตุ่มค่ะ
ร้านเจ๊ตุ่มนะคะ
อืมโอ้โหลองชิมก่อนลองชิมก่อน
โอ้ย พี่อ้วนจะชิมแล้ว
เราจะชิมแล้ว
อร่อยจังเลย
นะ
เหนียว
เหนียวกรอบ
นุ่ม
นุ่มกรอบไหมเหนียวนุ่ม
นี่เพิ่งเคยเห็นนะครับที่บ้าบินแผ่นใหญ่เหลือเกิน
โอ้เขามีที่จริงอ่ะเราทำทีแรกทำเล็กๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาฮิตให้อันใหญ่ๆกันใช่ไหม
นั่นเหรอครับ
เขาฮิตอันใหญ่ๆกันแล้วแต่เรา
อ๋อ ใหญ่ๆหมายถึงว่าอันนี้ยังไม่ใหญ่พอใช่ไหมยังใหญ่ได้อีก
อ๋อใหญ่ขนาดนี้พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
ค่ะ แล้วก็เราก็มาตัดใช่ไหม
อ๋อมันมีปลอกใส่อะค่ะ
รอมีกรอบไอ้นี่ใส่
ตอนนี้เรามาถึงพระตำหนักคำหยาดแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นโบราณสถานและก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ สถานที่แห่งนี้ เคยเป็นที่ประทับของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรนะคะ เขาทำสถานที่ไว้ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านแล้วก็ตัดหญ้าเรียบเรียบค่ะ แต่ว่า พระตำหนักคำหยาดนะคะ จากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา มีปรากฏไว้ว่า พระเจ้าอุทุมพรได้เสด็จลงเรือพระที่นั่งออกไปณวัดโพธิ์ทองคำหยาด ทรงผนวดแล้วเสด็จกลับเข้ามาอยู่ณวัดประดู่ แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าอุทุมพรได้เสด็จมาผนวดแล้วก็ประทับที่พระตำหนักคำหยาดแห่งนี้แน่นอนค่ะ พี่อ้วนถ่ายเห็นอู่ไหม ตอนนี้อู่ก็ ออกมาจากพระตำหนักแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวเองจะซาบซึ้งในประวัติศาสตร์ไทย สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายมากเลย เพราะพระเจ้าอุทุมพร ท่านทรงสละราชสมบัติออกผนวด แล้วก็มาประทับอยู่ที่นี่ค่ะ พระตำหนักคำหยาดแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ แต่เป็นที่ เสด็จมาประทับของ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรนะคะ สถานที่ก็เก่าแก่ไปตามกาลเวลานะคะ เป็นที่อาศัยของนกพิราบเยอะเลย นะคะ อะไรนะคะ ค่ะ เมื่ออู่อ้วนชวนเที่ยวนะคะ มาที่พระตำหนักคำหยาดแล้วนะคะ ได้เจอกับคุณยายนะคะ คุณยายให้บูชา ธูป ไปไหว้ศาลใช่ไหมคะ คุณยายชื่อคุณยายอะไรนะคะ
แล้ว ที่ยายเก็บแก้วมณี
ยายเก็บแก้วมณีนะคะ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
87
87 ปี คุณยายเป็นคนที่นี่เกิดที่นี่เลยไหมคะ
เกิดที่นี่เลย
อยู่ตรงไหนคะบ้านคุณยาย
เห็น
ติดกับพระตำหนักเลย
ติดกันเลย
แล้วคุณยายก็เห็นพระตำหนักมาตั้งแต่
แล้วก็เกิดเลย
โอ้ตั้งแต่เกิดเลยคุณยายเห็นความศักดิ์สิทธิ์อะไรของที่นี่บ้างไหมคะ
ยัง เห็ น แม่ก็ปลุกแม่ลุกลุกนานทีจะมีสักคนนึง มีไฟกระพริบทั่วตำหนักเลย
อ๋อมีไฟกระพริบทั่วตำหนัก
มีทั่วตำหนักแล้วก็มีโมโหลีแม่ก็บอกลุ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 กนานทีจะมีสักคน
อ๋อเห็นแบบนั้นเลยเหรอคะ
เห็น มันก็ เรายังเด็กนะพอจะนอน
อืม
เห็นมันยังว่าไอ้โมโหลีมันดังวังเวงเลย
ได้ยินเสียงมโหรีเลยเหรอคะ
ได้ยินชัดเจนเลย
อ๋อ
วันดีคืนดีเขาจึงจะมีนะ
อ๋อแล้วนานเท่าไหร่แล้วคะที่ไม่เห็นแบบนั้น
นานจัดแล้ว
ตอนคุณยายอายุสักเท่าไหร่ตอนนั้น
เรื่อง ตอนนั้น3 ขวบ 4 ขวบไม่รู้
เหรอคะ
จำไม่ได้
อืมค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณคุณยายมากนะคะอืม ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยเป็นศาลของ เจ้าฟ้าอุทุมพรหรือพระเจ้าอุทุมพรนะครับ ส่วนด้านหลัง เป็นศาลของทหารรักษาพระองค์ ตอนนี้อุมาวันกำลังไปไหว้ ตรงศาล ของพระเจ้าอุทุมพรนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นศาล ของทหารรักษาพระองค์นะครับ